ฮะ
ไม่เยอะมึง
อืมเมนูกูจะมาวานเลย
คนไปนั่งกระดำ คนออกเบิดน่ะ
จักน้ำสิบ่บกนะได้แนมไปเห็นอันก้อนขี้ไถก็ปกติส่ำมื้อวานนี้ สบายดีพี่น้อง
มัน แข็ง มันเก่งออก มันฝนแห้งมันก็หลายกว่าว่านนี่เนาะเนี่ยตัว
ก้อนขี้ไถยังคุลุโคโลอยู่ อืม สบายดียามเช้าพี่น้องมื้อนี้ไปแห่งกระตกแฮง สมใจแหละสิไปดำทุ่งได้ต่อวะ ทุ่งน่ะก็มีแล้วน้ำ
เอาหน้าเนี่ยโคตรเอา เอาไปได้เอา เอาบ่อนมันได้ก่อนก็เอานี่มันคนกะ เอาตัวไหน
ทุ่งได้ก็ได้คนเบิดนั่นแหละทุ่งน่ะก็ได้คนคือเก่า นกกาเขาขึ้นเบิดละยายเอ้ยบาดนี้
คืออย่าเอาเขางานกันตัวหน้าหน้าพุ หน้า หน้าหน้าปัดหน้าปัดตีเอา
เอาข้าวดอเอาบ่ให้มันสุกไวๆเนาะ
อืม อืมก็ที่ว่าจัง ทุกอย่างงัวมันก็บ่อยากไปขับแล้วอันนี้ใช่ไหมเอา นี่หมูมัน จุ่มพอสอบพอซ้อนเขาใส่ของเตี้ยเขา
อันนี้นะเขางานหรือเขาดอเขาดอแต่ว่ามวนในตะกร้าเรืออยู่
เขาดอกมันเขากลาง
แม่ก็เอาไปหน้าแม่ตีตัวนี้ เอาไปหน้าถุงนั่น ถ้ามันเรือก็ดิ โอ้ ก็ไปดำทางสวนมันบ่มีน้ำผู้พ้นโตคง
เขากลางนี่แหละมวน ยัง ยังเขามันก็เบื่อกับเกี่ยวต่อกันเรื่อยๆดอกมันก็บ่งานแห้งดอก เขางาน หน้าปูบ่อยากอยู่หน้าก็บ่อยู่
มึงหึมหึม
อีหยังอ่ะน่ะ บ่ ลงเห็ด หมอ ฮะหมอคาง มันลงแต่ไหน
อย่างมันไหลลงเก็บเอา
อย่าไปหอยแม่หอยซ้ายนี่มันบังลม คันหอยน่ะมันลมมันตึง แปลงอีกไปแม่ลงไอ้นั่งแปลงมึงอ่ะ
แปลงมือจัดการมาเลย สุดท้ายก็เหลือสามไฮ่พี่น้องเอ้ยมื้อวานนี้
ทั้งลุง
ทางลุ่มตะกี้ว่าเหลือห้าทางลุ่มเขาเจ้าก็ต่อให้อีกไปคาดก็พอดีจนค่ำจนห้าโมงก็จั่งได้ขึ้นวาน
ห้าโมงตะเวนก็ยังสูงอยู่เนาะ
ฮ้วยยามดำนามันก็แนวนั้นแหละ
อืมอืม กลางเว้นหลาย
ยามนี้น่ะกลางเว็นหลายกลางคืนน้อยคันยามเกี่ยวข้าวน่ะกลางเว็นน้อยกลางคืนหลาย กล้าเฮาก็ยังอยู่ประมาณสองสามร้อยพู้นบ่จัก มันบ่กลัว
กลัวเนื้ออยู่เนาะอยู่ลุ่ม
พี่พี่ทั้งแม่พี่
ก็เหลือหั้นแหละนาไร่ใหญ่อย่างน้อยก็เบิดอยู่ สองร้อยสามร้อยสองไร่น่ะเขาสิเบิด
อืม
มาดำเทิงม่วนเทิงยังเบิดไร่ละซาวกว่ามัดพู้นน่ะติอันนี้นะ
มวยเทิงกับกาตาลุ่มได้ก็ยังสิเหลืออยู่ หนูลองว่าไปไปลำต่อข่อยน่ะลงโลก คนแห่เขาไปเลี้ยงงัวนี่เพิ่นว่า
เพิ่นบ่อยากให้ไปเลี้ยงงัว พาให้เขาไปเลี้ยงอยู่ห่า
จ้ะ ไปลำต่อข่อยลงโลกเพิ่นว่า ม่วนไปได้น่ะเพิ่นว่า
แม่ขอ
แซมเอ้ย คนกล้าออกกะไถอยู่เทิงคุณซะก่อน
คน
มันสิมันคาดบ่ได้แล้วมันแตง
คนไปหน้าข้างๆนั่นแหละพ่อเสี่ยว
หน้า
ให้ให้ตัวมีน้ำข้างๆนะฮะคนออกโลดคนไปผู้
เออ หน้าปลาดำมาแหละ
คนไปหน้าปลาดำผู้
ให้ลูกฮักก็ให้จุ่มหนึ่งให้เทิงก็จุ่มหนึ่งจักหน่อยก็แม่จะลงไปคนซอย
เฮาก็สิลงขนซอยคือกัน หักลงนำหลัง
เขาไทยโลดมันบ่ทันมีเวียกซ้ำ ตอนเช้านี่ไทยโลดเขาคาดกะ
อืมเสียหมูแบบ
คาดน้ำดำเทิงน้ำ
ทางนี้ สมใจขนาดพี่น้องสมใจอหลี
อยู่น้ำลายคนแล้ว
อ่ะเฮ้ยมึงลืมอุ่นข้าวเย็นเด้อ ฮะ ฮะมันเน่า
เดี๋ยว
เออ
มันคือนั้นนะหลังขึ้นเลย มันคือมันแบบ ไปฟัง นี่มันเป็น
เออ
เป็ดปิ้งมันคือได้ค่ะถ้าบ่ล่างเนี่ยจะได้นั่งถ้ามันบ่หลายคนกะเฮาก็เบิ่งหั้นแหละพอปิ้งกินก็ปิ้ง
กระ
เบิ่งหั้นแหละ ถ้ามันหลายคน
กระดูกมันเฮาก็สิอบเอานำเปลี่ยนเมนูอบมื้อนี้
เออ เออโอ๊ตเอา
เขาจะอู้มาสามมื้อเจอแต่เป็ด <laughs> เฮ็ดได้แล้วเนาะเฮ็ดไว้หลายโพดพี่น้องเอ้ยก็คิดว่าสิได้คนหลาย
อืม
คือมาตกนี่เบิ่งผู้สิได้นี่สิพวกเก่าหั้นแหละเขาเจ้าก็สิมาอยู่
นี่คือลางคน เขาว่าดำหน้าแข่งคนน่ะมวนเขาว่า
บ่
คือลางคนเขา
อยู่พี่น่ะชาวนาเด้อบ้านโตก็ชาวสวนเนาะ
มีหยังน้ำไฟดับเลยนี่ ดับแล้ว เกือบตื่นน้ำบ่ทัน
อืม
เจ้าพ่อกูว่าบ่เห็นเต็มจักเทื่อ
ไฟหนังก็ไฟนี่แหละ
นี่น่ะเขาสิดับนั่นน่ะ
มันเป็นหยังค่ะแม่นได้
ให้มันตายโลด มันอยากตายอะไรก็ได้ บ่ได้เปิดใช้งานก็ตายก็เฮ็ดแต่ตายโลดเท่านั้นแหละ
อืมมาเปิดได้ทางนี้ ผัดคือบ่เห็นเต็มจักเทื่อกูว่า หาก็ได้น้อยเดียว แต่ใต้กล่องดอง
ป้า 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 มันสิตกอยู่
ตายตายแหละ เปิดได้น้ำน้อยเดียว
ป้า
ฮะ
ใช่
พูด พูดเลย
จังลมเบาใจพี่น้อง ลงเปล่งน้ำ
มันจะกลับมาทำไมโอ้ยเดี๋ยวเป็นกู ตายแล้วได้ก็ได้ เนี่ยโตเลยแบบมาหาหมอ
มาลูกบ่ มาแม่เท่มา กินข้าวนะลูก ได้ก็มาตายอีกพี่น้องเอ้ยอ้าว ได้แนวคักๆบุญโฮมแล้วมื้อนี้ ไถตะกร้าก่อน เฮาก็จักหน่อยสิลงไปลกกล้าออกเหลือส่วนหนึ่ง
เออสิลงไปลกออกอยู่แล้วยังบ่หลายน่ะ
ลง ยังประมาณสิบมัด สิลงไปลกออก
มันไปอยู่สิว่า
เขาเขา เขา
อย่าลีน้ำเด้อลูกเด้อได้เอาเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวนี้น้ำใส่นี่ของท่านบ่เบิ่ง สิได้หาซื้อได้มาใส่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสอบพิมพ์ได้อันเตียวเตอนี่ติ
ของเฮานี่
มึงสิกินก็บอก ปล่อยเป็นผูกเป็นพุ่ม เป็นเสือกินเด้อ อย่าลีน้ำเด้อลูกเด้อ เข้าเข้าเข้าเอาไปลีน้ำอีกเด้อ
นี้นี้นี้
ไปไป ไปลีน้ำเอื่อยเด้อ ไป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 ลีนถูกปะไป้
โอ ย
ไปลีนไป ยาจ้ะยายายาจ้ะ
ป้ามันแม่ให้มันอยู่นำแม่มันหั้นแหละ
เบิ้ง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  ไปเด้อไปลีนเด้อ ไปไปลีนมา อันนั้นปะ ลีนบ้องใส่ลังปะ
โอ้ยเอ๊ะก็กินข้าวมือสามนี้นะแม่
ลีนบ้องใส่ลังปะ
หน้าที่นี้มันบ่จักบ่งไก่ทั้งเจ้าดอก มันกำลังซิงแม่มันตอนนี้
สิงอยู่บ่เซา มันสิงอยู่เรื่อยๆนะ
ไปไปลีนบ้องใส่ลังเด้อปะ
อย่าหายลูกมีไปเอาไปดอก อยู่หั่นแหละ อ้าวพี่น้องเวลาคลิปจะมีแล้วจ้า